บรรดาลูกรักทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่ 22 เมษายน 2521 เวลา 9:52 น.แล้วก็ยังพักอยู่ที่ตะเวนชายแดนเขต 8 อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีเวลาพักผ่อนตั้งแต่ตอนเช้า รู้สึกว่าวันนี้ร่างกายพอจะเป็นผู้เป็นคนกับเขามาบ้าง เพราะว่าเด็กก็มีการตรากตรำทำงานหนักมาตั้งแต่เดือน ธันวาคม 2520 เกือบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเสียเลย วันนี้ตอนเช้าเห็นว่าพอมีเวลา ก็ปรากฏว่าหลังจากตื่นนอนพักผ่อนในเช้ามา 9:40 น.เศษ มีสัญลักษณ์พิเศษเกิดขึ้น คำว่าสัญลักษณ์ก็คือความเตือน ถึงประวัติภูมิประเทศในการที่ผ่านมา การเดินทางผ่านมาตั้งแต่จังหวัดอุทัยธานี ถึงนครศรีธรรมราช ปรากฏประวัติทั้งปัจจุบันใกล้ปัจจุบันและอนาคตปัจจุบันปัจจุบันอนาคตไกลปัจจุบัน จะขอนำมาเล่าย่อๆเพื่อสู่กันฟังไม่เยินเยอะนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตจังหวัดอุทัยธานี ที่เราอยู่กันคือเป็นที่ตั้งของวัดท่าซุง เขตนี้ท่านบอกว่าเป็นเขตของเมืองสุโขทัยเก่า และก็ สำหรับด่านที่ยันกับสุขกันดันยันกับ จากกรุงศรีอยุธยาก็ได้แก่เมืองนครสวรรค์ เป็นด่านของสุโขทัย แล้วสำหรับฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็มีเมืองชัยนาทเป็นเมืองด่าน เป็นอันว่าเราจะเห็นว่าเมืองไทยสมัยนั้นดูแล้วเป็นประเทศสองเมือง ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเป็นของเลวจะว่าเป็นของดีก็ไม่ได้เลวก็ไม่ได้ เป็นไปตามกฎธรรมดาของธรรมชาติ ความเป็นไปตามแต่ละสมัย ถ้าจะกล่าวกันไปสุโขทัยเป็นเมืองแม่เกิดขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยามาก แต่ทำไม คนไทยยังตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นอีก ก็เพราะว่าหลังจากเมืองแม่สุโขทัยเกิดขึ้นแล้วคือเมืองไทยเกิดขึ้นสองจุดในตอนต้น ตอนต้นจริงๆเป็นเขตของโยนกนคร เป็นเมืองไทยที่ตั้งเอกราชจากขอม ถ้าจะกล่าวกันไปจริงๆแล้วก็คนไทยสายเหนือที่เข้ามาจากประเทศจีน จะถือว่าตามประวัติศาสตร์บอกว่าคนไทยตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่ประเทศจีนอันนี้ก็ไม่จริง ตามสัญลักษณ์แห่งนิมิต ท่านบอกว่าสมัยนั้นคนไทยอยู่เรี่ยราดกันไปหมด พื้นฐานถิ่นเดิมจริงๆคนไทยอยู่ชายทะเลฝั่งแหลมทอง แล้วก็เรี่ยราดกันไปหากินกันเรื่อยไปในที่สุดก็ไปตั้งถิ่นฐานใหม่เป็นการขยายเขต อยู่แถวประเทศจีน คือไปจากเขตเดิม แต่ก็ไม่ได้ไปหมด เป็นแต่เพียงไปหากินกันเท่านั้นเวลานั้นยังไม่รวมกลุ่มยังไม่รวมก้อนจัดเป็นเมือง เป็นแต่เพียงว่าเป็นบุคคลบางเผ่าบางพวกถือสัญชาติถือพรรคถือพวก มีสัญชาติเดียวกันพูดเหมือนกันมีวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน ถ้าจะกล่าวกันไปทีก็เรียกว่าเป็นคนตระกูลเดียวกันนั่นเอง ขยายเขตขึ้นไปถึงประเทศจีน เมื่อทางโน้นเกิดการหากินไม่ดีมีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุขก็ขยับขยายลงมา แต่ว่าเวลาเป็นร้อยร้อยปีนี่คนเก่าที่ไปก็ตายหมด ทีหลังก็เลยปรากฏคิดกันว่าคนไทยอยู่ในเขตของประเทศจีนมาก่อน แต่ว่าคนไทยท่านกล่าวว่าที่เรียกว่าไทยมง เป็นไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนมาก แต่เรื่องนี้จะเก็บไว้พูดทีหลัง เป็นอันว่าระยะหลังนี้ เมื่อคนไทยแยกเป็นสองพวกคือเขตสุโขทัย หลังจากโยนกนครต้องสลายตัวเพราะคนที่มีเขามีกำลังมากกว่า และมีอำนาจมากกว่าต่อมาก็มาตั้งถิ่นฐานขึ้นใหม่รวมกำลังกันขึ้นยึดอำนาจจากขอม แต่ความจริงขอมก็ไม่ใช่เขมร ขอมก็ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เดิม เป็นแต่เพียงว่าเวลานั้นเขามีอำนาจมากกว่าเรารวมตัวกันไม่ติด อามิตรจึงได้ทำลายพวกเราให้กลายเป็นทาสของเขา หลังจากคนกลุ่มน้อยคนไทยกลุ่มน้อยคือพวกพ่อขุนศรีอันอินทราทิต กับพวกขุนผาเมือง รวมกำลังขึ้นมาได้ก็ยึดอำนาจจากขอมเป็นเขตของไทยโดยเฉพาะไม่ยอมเป็นทาสของขอม หลังจากนั้นมา อาณาจักรของไทย ก็หย่อนอำนาจลงคือหลังจากโยนกนครเมื่อพระเจ้าพรหมมหาราชมีอำนาจปกครอง แต่ว่าตอนหลังลูกๆกลับไม่มีความเข้มแข็งพอ ต้องเสียเขตให้แก่คนพวกหนึ่งไป ถ้าต่อมาสุโขทัยจึงได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ และในตอนต้นก็มีกำลังใหญ่เหมือนกัน เช่นสมัยพระขุนรามคำแหง มีกำลังใหญ่สามารถจะปราบปรามยึดเขตประเทศได้ถึงสิงคโปร์ แต่ทางมาริกทวายฝั่งพม่าด้านพระด้านของมอญก็เป็นของเรา รวมอาณาจักรเดียวกันกับอาณาจักรของไทย แต่ว่าบรรดาลูกของพระเจ้าพระมหาราชคนหนึ่งมาตั้งเชื้อสายเกิดขึ้นที่ อำเภอโอทองที่เขาเรียกกันว่าเมืองโอทอง ในเขตของ ทวาราวดี ตอนนี้เรายังไม่ผ่านถึง เป็นนั้นว่าจุดนี้ ตามประวัติศาสตร์เขาก็มีบอกเป็นอันว่าทราบว่า เมืองอุทัยธานี เดิมทีเป็นเขตของจังหวัดสุโขทัยคือประเทศสุโขทัย ชัยนาทเป็นเขตของกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เมืองนครสวรรค์เป็นด่านของสุโขทัย ชัยนาทเป็นด่านของกรุงศรีอยุธยามีพระเจ้าสามพระยา เป็นนายด่าน เป็นผู้ปกครองด่าน เป็นลูกของกษัตริย์ เดินทางผ่านมาจากวัดเข้าเขตอำเภอวัดสิงห์ แห่งจังหวัดชัยนาท ผ่านมาอีกหน่อยหนึ่ง เข้าเขตอำเภอสรรบุรี สรรบุรีนี้เดิมทีก็เป็นเมือง ด่านของจังหวัด เรือของกรุงศรีอยุธยาแต่ก่อนที่จะเป็นเมืองด่านของกรุงศรีอยุธยา ปรากฏว่าเขตของสรรบุรีเป็นเมืองโบราณมาก่อน รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเข้า แล้วต่อมาก็ตั้งเป็นเมืองไม่ทราบว่าเรียกว่าเมืองอะไร แต่ว่าเป็นเมืองใหญ่ทราบว่าก่อนที่จะเป็นเมืองด่านของกรุงศรีอยุธยานั้น ก็มีกษัตริย์ผู้ครองนครสรรบุรีนี้ถึง7พระองค์ ที่ทราบก็เพราะว่าเคยเป็นนอนที่อำเภอสรรบุรี มีบรรดาบรรพกษัตริย์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วมาปรากฏให้เห็น แล้วก็บอกนามก็ลืมชื่อแล้วก็บอกสมัยบอกความเป็นอยู่คนพื้นที่ เป็นอันว่ากษัตริย์ในสมัยนั้น ก็ไม่มีอะไรมากจากตำแหน่งพ่อเมือง ภาษีอากรก็ไม่ค่อยได้เก็บกัน เป็นแต่เพียงว่ารวบรวมทรัพย์สมบัติได้มาก ใครหาทองมาได้ใครหาเงินมาได้ใครหาของมาได้ก็มาขายให้กษัตริย์ กษัตริย์เป็นผู้รับซื้อผลที่บรรดาประชาชนทำได้ขึ้นมา และกษัตริย์ก็คือพ่อค้านำของทั้งหลายเหล่านั้นไปขายยังต่างประเทศ สำหรับสมัยที่เป็นเมืองด่านก็มีพระเจ้ายี่พยา คือลูกคนที่สอง ลูกคนที่สองของราชาแห่งกรุงศรีพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองด่าน เรื่องนี้เคยเล่าประวัติมาแล้ว เลยจากชัยนาทเดินทางเข้ามาเข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเห็นวัด ท่าช้าง และก็อำเภอเดิมบาง เห็นวัดท่าช้างเขาแล้วเห็นอำเภอเดิมบางเขาแล้วก็นึกถึงบุคคลที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ นั่นก็คือเสือฝ้าย สมัยนั้นเสือฝ้ายเป็นผู้มีอำนาจมากในเขตนี้ แล้วก็มีเสือย่อมมีเสืออะไรแต่เสืออะไรเสือไม่เหสวนเสือดำเสือขึ้นไหลเสือ คำว่าเสือเสือก็หมายถึงว่าคนดุ ด้วยความจริงถ้าเราจะพูดกันโดยธรรม มองก็ไปหากรุงศรีอยุธยาก็ดีสมัยก่อน ไปหาสุโขทัยก็ดี ไปดูพระราชาทั้งหลายที่ปกครองตั้งแต่โยนกนครก็ดี เจ้าอ้ายเจ้ายี่เจ้าสามพญาก็ตาม คนที่มีชื่อในประวัติศาสตร์ เวลานี้โลกรัก เห็นได้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีแต่ชื่อ และก็มีจำนวนมากที่ชื่อก็ไม่มีคนจะจำได้ สมัยที่ทรงชนอยู่ในสมัยนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี รวมความว่าเป็นคนดีไม่ใช่คนเลว เป็นคนที่ชาวบ้านรัก แต่ถ้าว่าเวลานี้ท่านไปไหน บางท่านชื่อท่านยังปรากฏแต่ตัวไม่มี มีมากรายด้วยกันที่ไม่มีแม้แต่ชื่อ ตอนนี้นะลูกรักทั้งหลาย จงจำไว้ว่าท่านกับเรามีสภาวะเสมอกัน คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุด ท่านกับเราที่เสมอกันเสมอกันโดยไตรลักษณะคืออนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกครั้งเมื่อมีความเป็นอยู่ต้องทำมาหากินทรงอาชีพเลี้ยงอาชีพทำงานการ สุขบ้างทุกข์บ้างไปตามสภาพของคนที่มีชีวิต ในที่สุดชีวิตก็สลายตัวไป จงจำไว้อย่าถือสัญลักษณ์แห่งร่างกายเกินไป อย่าถือทรัพย์สินมากเกินไปจงจำไว้ว่าเราจะต้องตาย ถ้าเรายังดีไม่พอตายแล้วเราก็เกิดเกิดแล้วเราก็มีทุกข์ เกิดเป็นคนเป็นทุกอย่างคน เกิดเป็นสัตว์เป็นทุกอย่างสัตว์ เกิดเป็นอสุรกายเป็นทุกอย่างอสุรกายเกิดเป็นเปรตเป็นทุกอย่างเปรต เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นทุกอย่างสัตว์นรก เกิดเป็นเทวดาสุขอย่างเทวดาเกิดอย่างพรหมสุขอย่างพรหมแต่สุขไม่นาน คนที่สุขละความสุขนั้นมาหาความทุกข์สู้ไปพระนิพพานไม่ได้ นิพพานมีความสุขที่เป็นเอกันตะบรมสุข เป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมจะหาความสุขอื่นใดสม่ำเสมอไม่มี การที่จะไปนิพพานได้นี้ก็ต้องถือความทุกข์ของคนอื่นเป็นครู แล้วก็มามองดูความทุกข์ของเรา แล้วก็ดูคนที่เขามีความสุขคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความสุขแล้วท่านก็สอนให้คนอื่นมีความสุข คนอื่นได้แก่พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเหล่านั้นรับความฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไร และปฏิบัติแบบไหนเวลานี้เราคำสอนทั้งหลายเหล่านั้นถึงเราแล้วทุกคน ฉะนั้นหากว่าบรรดาลูกรักทุกคน ไม่พึงปรารถนาในความทุกข์ต้องการความสุขพ่อคิดว่าเป็นเหตุไม่เกินวิสัยที่เจ้าทั้งหลายจะพึงปฏิบัติได้ เอาแล้วก็มาดูกันไปสมัยเสือฝ้ายเสือครึ้ม เสืออะไรต่อเสืออะไร ที่เขามีความยิ่งใหญ่ในเขตของ สุพรรณบุรีคือตอนอำเภอเดิมบางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสือฝ้าย เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่และก็เป็นโจรร้าย แต่ความจริงเสือฝ้ายไม่ใช่โจรร้าย นิสัยเดิมของเสือฝ้ายเป็นคนดีเป็นคนธรรมะธรรมโม ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านและก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ตามประวัติเขาเล่าให้ฟังว่ากำนันหมดสภาพไป ผู้ใหญ่ซึ่งผู้ใหญ่บ้านถึงอยากปรารถนาจะเป็นกำนันแต่ถ้าว่าคนเห็นว่าผู้ใหญ่ฝ้ายดีกว่า ท่านผู้ใหญ่คนนั้นจึงได้หาทางเข่นฆ่าท่านผู้ใหญ่ฝ้ายโดยนำเจ้าหน้าที่มาบอกว่าผู้ใหญ่ฝ้ายเป็นโจรและฆ่าปล้นคนอยู่ มีโทษมาก ไล่เข่นฆ่าผู้ใหญ่ฝ้ายเพื่อสิ้นในที่สุดผู้ใหญ่ฝ้ายก็ต้องเข้าป่า เมื่อความเจ็บช้ำเกิดขึ้นมากรรมที่เป็นอกุศลมันให้ผล ก็ต้องคิดแก้มือกันนี่เป็นเรื่องของคนเป็นธรรมดา กระหันกลับเข้ามาก็ฆ่าผู้ใหญ่คนนั้นตายในที่สุดผู้ใหญ่ฝ้ายก็กลายเป็นโจรฝ้ายและเสือฝ้าย แต่ว่าเป็นโจรและเป็นเสือที่มีอำนาจมากพ่อรู้จักหน้าถึงเธอดี เป็นคนมีใจจิตใจเมตตาอารีอ่อนโยนอ่อนช้อยเป็นที่รักของคนทั้งหลาย ในสมัยที่เป็นเสืออยู่เวลานั้นปรากฏว่ามีอำนาจใหญ่ คนทั้งหลายมีเรื่องอะไรไม่ขึ้นหาอำเภอไม่ขึ้นหาตำรวจ ทุกคนไปขึ้นหาเสือฝ้ายบอกว่าดีกว่าไปหน่วยราชการ แล้วเขาก็ให้การคุ้มครองทุกอย่างในเขตที่เขามีอำนาจ ใครจะมาข่มเหงเสือฝ้ายรับจัดการหมด ต้นฆ่าเกิดขึ้นที่ไหนยกทัพไปปราบปรามที่นั่น แต่ถ้าว่าลูกรัก เสือฝ้ายเวลานี้ก็มีแต่ชื่อ ร่างกายก็สลายไปแล้วไม่ทราบว่ากระดูกของเสือฝ้ายไปอยู่ที่ไหน ยังอยู่หรือหายไปไหนระยะทางไม่ไกล เวลานี้หลายคนก็ไม่รู้จักเสือฝ้ายแต่ความจริงระยะการผ่านมาไม่ไกล เป็นระยะการแห่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองเท่านั้น เห็นไหมคำว่าอนิจจังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส มีจริง ทุกขังเขามีความสุขในความเป็นคนดี แต่ในที่สุดอกุศลกรรมเหล่านี้เข้าสนองใจกลายเป็นโจรไป เขาทำดีแต่คนอื่นทำร้ายเขาก็ต้องกลายเป็นคนร้ายจำไว้ว่าโลกนี้มีอะไรไม่เที่ยง ถ้าเราเกาะความไม่เที่ยงมันก็มีทุกข์ แต่ถ้าว่าจะสุขหรือจะทุกข์ก็ตามอนัตตามันก็เข้ามาถึงอย่ายึดอย่าถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา คิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ที่เราจะอยู่กับมัน ต่อมาการเดินทางจากอำเภอเดิมบางก็เข้ามาถึงอำเภอนางบวช หรือที่เราเรียกกันว่าอำเภอสามชุก สามชุกหรือว่าสาวชุก ความจริงเดิมเขาเรียกกันว่าสาวชุกเพราะที่นี่มีสาวมาก ความจริงคำว่าสาวที่ไหนก็มี แต่สาวที่นี่อาจจะเป็นสาวที่มีเสน่ห์เป็นที่พอใจของชายทั้งหลายมาก หนุ่มทั้งหลายชอบมาครัวเคลียอยู่ที่นี่จึงได้นามว่าสาวชุก ต่อมาศัพท์มันก็สลายตัวไปกลายเป็นสามชุก สามชุกก็เป็นเมืองสำคัญ แต่ว่าเป็นเมืองย่อยๆในสมัยนั้นก็เป็นเขตด่านของเสือสองฝ่าย คือเสือผู้มีอำนาจฝ่ายตะวันตกกับผู้มีอำนาจฝ่ายตะวันออก แต่เขาเหล่านี้ยังมีลูกมีหลานอยู่พ่อจะไม่พูดถึง คนตะฝั่งตะวันตกที่เป็นลูกน้องของเสือใหญ่จะข้ามมาตะวันออกไม่ได้เพราะฝ่ายตะวันออกจะรุกราน ถ้าหากว่าคนฝ่ายตะวันออกจะไปทางฝ่ายตะวันตกก็ไปไม่ได้สมัยนั้นเฉพาะลูกน้องของเสือร้ายคือนายคือผู้คนผู้เป็นใหญ่ สำหรับคนทั้งหลายนี้ไม่มีอะไร เขตสามชุกก็เป็นเขตที่ต้องคิดเขตหนึ่ง ว่าเกลื่อนกลนไปในฐานะบุคคลที่ประกาศตนเป็นเสือ และก็เป็นแดนที่ต้องตื่นง่าย ต้องหลับง่าย มีความว่องไวมีความคล่องตัวมิฉะนั้นจะไม่พ้นอันตราย ก็จะขอผ่านไปเมืองสามชุกต่อเมืองสามชุกไปเพราะว่าถ้าจะเล่ากันไปเรื่องมันยาว ก็มีความสำคัญไม่มากดูเหมือนว่าทางด้านทิศตะวันออกจะเป็นเขตของมเหสวน เป็นด้านทิศตะวันตกเป็นเขตของเสือดำผู้เป็นใหญ่ เราเดินทางต่อไปต้องเขตอำเภอศรีประจัน ศรีประจันนี้ก็ยังเป็นเขตของเสือมเหสวนอยู่ แต่ว่าศรีประจันนามเดิมพอได้ยินชื่อนี้แล้วก็มานึกถึง บุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาเรียกว่าเป็นคำกลอนประวัติศาสตร์ปรัมปราหรือนิยายก็คือขุนแผน คำว่าศรีประจันเป็นหญิงคนหนึ่งในเรื่องของขุนช้างขุนแผน แต่ตอนนั้นเราจะไม่พูดกัน พูดกันแต่เพียงว่าศรีประจันก็เป็นประวัติศาสตร์ตอนหนึ่ง ที่ พระนเรศวรมหาราช ญาตราทัพมาทำยุทธหัตถี กับพระมหาอุปราชคู่ปรับ แต่มีคนก็ถามว่า เจดีย์ยุทธหัตถีเป็นที่ทำยุทธหัตถีใช่ไหม มีครั้งหนึ่งก็เป็นการบังเอิญพ่อนอนก็อยากจะอ่านประวัติศาสตร์ เมื่ออ่านประวัติศาสตร์ก็อยากจะอ่านเรื่องของ ขุนเหล็ก และก็เรื่องของพระนเรศวรมหาราช เมื่ออ่านไปก็ปรากฏว่ามีอารมณ์เคลิ้ม เมื่ออารมณ์เคลิ้มเกิดขึ้นก็เกิดภาพปรากฏ เป็นชายรูปร่างหน้าตาสวย เอวบางร่างน้อยอ่อนแอนแต่แข็งแรงคล้ายสตรี ผิวกายนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนผิวดำแต่ว่าดำกว่าอีกคนหนึ่งซึ่งขาวกว่า ที่ชาวบ้านเรียกว่าพระเจ้าพ่อ ท่านนั้น เอกาทศรส ทั้งสองท่านปรากฏ ยกมือพนม บอกว่าที่อะไรเนาะ เจดีย์ยุทธถีที่ทำกันปัจจุบันที่ทำรูปชนช้างนั้นความจริงไม่ใช่ที่ชนช้าง แต่ที่ทำเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์นั้นใช่ เจดีย์เก่าถ้าขุดลงไปกลางเจดีย์ใต้ภาคพื้นดิน จะมีเป็นอุโมงค์ที่เก็บ อาวุธ ยุทธหัตถีของพระมหาอุปราช แล้วก็จะมีแผ่นทองหนักประมาณ80 บาทแผ่จารึกประวัติศาสตร์ไว้ เป็นหลักฐาน เป็นถามท่านว่าที่ยุทธหัตถีจริงๆอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าให้ตั้งศูนย์จากอำเภอศรีประจัน ตัวอำเภอศรีประจันไปที่ว่าการจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางไป60 กิโลเมตร ตั้งศูนย์เฉียงออกไป15 องศา เดินอีกไปอีก10 กิโลเมตรหรือว่า6 กิโลเมตรน่าก็จะเป็น10 กิโลเมตรพ่อไม่ได้จดมา บริเวณนั้นจะเป็นบริเวณรบกับพระเจ้าพระมหาอุปราชที่เรียกว่ายุทธหัตถี นี่เป็นประวัติศาสตร์ของผีที่คนเถียงกันพ่อก็ไม่รับรองเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าใครสามารถจะติดต่อกับผีได้ก็ถามผีดู พ่อเองเวลานั้นพ่อไม่ได้ติดต่อกับผีแต่ผีมาติดต่อกับพ่อ ยังไงยังไงพ่อก็เชื่อผีไว้ก่อน ว่าอาจจะจริง แต่การเชื่อในที่นี้ถ้าเชื่อเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นการงมงาย ทางที่ดีก็จะหาเครื่องขยายมาดูกันว่า ใต้เจดีย์ยุทธถีน่ะมีอาวุธของพระมหาอุปราชจริงหรือไม่ แล้วก็มีแผ่นทองคำจารึกจริงหรือไม่ ถ้าเราใช้การขุดก็โง่เกินไป วิทยาการ ความสามารถของฝ่าย วิทยาศาสตร์มีมาก กระดูกในกายตับตอนตับไตไส้ปอดในกายเห็นได้แผ่นทองคำก็ควรจะเห็นได้ และตัวหนังสือที่เขียนไว้ก็ควรจะเห็นได้เหมือนกัน เป็นอันว่าสำหรับศรีพระจันทร์พ่อขอบอกไว้แต่เพียงเท่านี้ เดินทางเข้ามาถึงจังหวัดสุพรรณบุรี พอรถเลี้ยวจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งตะวันตกเห็นวัดพระธาตุ แล้วก็มองเห็นวัดป่าเลไลตอนนี้ใจพอหายวาบ <coughs> เพราะว่าปรากฏภาพของบุคคลกลุ่มหนึ่งไม่ใช่คนคนเดียว เป็นคนกลุ่มใหญ่แต่งตัวสวยสดงดงามมาถึงก็ยกมือไหว้ มองไปก็เห็นว่าคนสำคัญนั่นก็คือขุนช้าง ขุนช้างท่านเป็นเทวดาเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ยิ่งถามได้ขุนช้างว่าเห็นหน้าตาของท่านนี้เวลานี้สวย แต่ว่าตามนิยายเขาบอกว่าท่านหัวล้านเม่งเข่งใช่ไหม ท่านขุนช้างท่านก็บอกว่าไอ้หัวล้านนั้นไม่รู้ว่าหัวใคร แต่หัวผมจริงๆมันไม่ล้านครับเป็นหัวเถิกง่ามถ่อธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ถามท่านว่าสมัยนั้นเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ใช่ไหมท่านบอกว่าใช่ แล้วก็รับราชทินานามเป็นขุน ก็เป็นเรื่องน่าแปลก ก็เลยถามว่าเรื่องของวันทอง กับขุนแผนกับท่านนี่ดูแล้วมันเลวทรามจริงๆก็อยากจะทราบว่าเรื่องแห่งความเป็นจริงนั้นมันเป็นยังไง เลวทรามขนาดนั้นก็แสดงว่าบ้านเมืองไม่มีคือไม่มีแปร ดูเหมือนว่าพระราชาไม่มีความหมาย ท่านขุนช้างฟังท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าคนจังไรมันแย่จริงๆเรื่องราวในคราวก่อนนี้ผมกับขุนแผน ไม่เคยมีเรื่องร้ายเพราะเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่อยู่วัดเป็นเด็กๆแล้วต่อมาก็เป็นเพื่อนล้ำสาบานร่วมกัน ถ้าผมบังเอิญจะไปย่างเมียขุนแผนอย่างนั้นผมคิดว่า ผมคงจะตายประเภทที่เรียกว่าไม่ใครรู้ว่าตายแบบไหน จึงถามว่าเป็นเพราะอะไร ท่านก็บอกว่าขุนแผนนี่มีความรู้ร้ายกาจมาก ถ้าปรารถนาจะฆ่าคนอย่างผมนี่มันไม่ยากไม่ต้องใช้อาวุธ เป็นแต่เพียงแกนดิบ เอาต้นหญ้าขึ้นมาต้นเดียว ต้องการให้ต้นหญ้านั้นเข่นฆ่าผมผมก็ตายแล้วลูกรัก เวลานี้มองดูเวลาจะ30 นาทีเทศจะหมดหน้าขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับหน้านี้ ลูกรักรอฟังประวัติของตอนนี้ต่อไปเอาเป็นประวัติย่อนะหน้าที่2ต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี